ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกค่ะ Sorry, there is ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกค่ะ Sorry, there is no
เนตร นี่คุณปิดเครื่องหนีผมเหรอเนี่ย
ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าตำรวจมันจะตามมาถึงโกดังของเราได้ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับผมขอต้องหาที่ปลอดภัยกบดานสักพัก
ใจเย็นครับ ไม่ต้องห่วง ผมจะหาที่ปลอดภัยให้คุณเอง
ครับ ขอบคุณมากครับ แต่ว่าจะให้ผมไปที่ไหนล่ะครับ
คุณรออยู่ที่นั่นแหละ ผมจะส่งคนไปรับ รับรองไม่มีใครตามคุณเจอแน่ๆ
ขอบคุณมากครับ
ไม่น่าเลยเนาะ
สงสัยเป็นพวกเดียวกันตามเก็บอะแบบฆ่าตัดตอนอะ
เนตรอโหสิกรรมให้คุณค่ะคุณแทน
เนตรยังไม่ได้หย่ากับเขานี่แล้วต้องจัดการอะไรหรือเปล่า
เขาไม่มีญาติที่เมืองไทยอ่ะ เนตรคงต้องจัดงานศพให้เขา
งั้นอย่างนี้สมบัติทั้งหมดก็ต้องเป็นของเน่ด้วยสิ
ไม่อ่ะ เนตรไม่อยากได้หรอก เนตรจะคืนทุกอย่างที่เขาโกงมาให้กับเจ้าของเดิม แล้วที่เหลือเนี่ย เนตรจะเอาเข้าการกุศลให้หมด
แล้วเรื่องรีสอร์ทอะ
เนตรจะให้คุณลุงผู้ใหญ่ดูแล แล้วก็เอารายได้มาพัฒนาชุมชนหาดนับดาว
แล้วคุณชนล่ะเนตร ตั้งแต่เขาเข้าโรงพยาบาลไปอะจนออกมา เนตรยังไม่เคยไปเจอเขาเลยนะ
อย่าพูดถึงเขาอีกได้ไหม
นี่เน่เป็นอะไรไปอ่ะ อุ่นเห็นว่าเน่ก็รักเขาแล้วเน่จะหนีหน้าเขาทำไม
บางทีคนรักกัน ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็ได้
ไม่เข้าใจเลย
อุ่นก็ไม่เข้าใจ
ไม่ต้องเข้าใจหรอก แค่เคารพการตัดสินใจของเนตรก็พอ ที่นายทำทุกอย่าง เพื่อหวังจะให้ฉันยอมรับศศิมนแค่นั้นเองใช่ไหม
เนตร มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เนตร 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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมคุณต้องทำกับผมแบบเนี้ย
ฉันทำอะไร
หลังจากเกิดเรื่องอะ ผมคิดว่าเราสองคนจะเข้าใจกันแล้วซะอีก
นี่นายจะมาทวงบุญคุณเหรอ ฉันก็ขอบคุณนายไปแล้วไง นายยังจะต้องการอะไรอีก
นี่ คุณก็รู้ว่าผมรักคุณนะ แล้วผมก็เชื่อว่าคุณก็รักผมเหมือนกัน ตอนนี้เราสองคนก็ต่างเป็นอิสระแล้วนะ ทำไมเราไม่
ฉันเคยพูดเหรอว่าฉันรักนาย
คุณไม่เคยพูด แต่ผมก็เชื่อว่าคุณก็รักผมเหมือนกันนะ
คิดไปเองหรือเปล่า นายคิดเหรอ ว่าฉันจะรักพี่ชายของคนที่ทำร้ายชีวิตฉันได้อะ
นี่ คุณยังคิดเรื่องยายมนอยู่อีกเหรอ จนถึงป่านนี้แล้วทำไมคุณไม่ไม่ปล่อยวางเรื่องนี้สักทีอะเนตร
ฉันจะคิดยังไงมันก็เรื่องของฉัน ส่วนเรื่องระหว่างเรา ฉันขอให้มันจบลงแค่ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ให้โอกาสฉัน ได้ทำเพื่อเธอ
เนตร เนตร เนตร
อยากเป็นที่พั
เนตร
กให้เธอนั้น
เนตรผมขอร้องอะคุณลงมาคุยกับผมก่อนได้ไหมอะเนตร
ได้มาซบไหล
เนตรเนตรผมขอร้องอะเนตร
จะแบ่งปันเรื่องราวที่เจอ ไม่ให้เธอเหน็บหนาวต่อไป
เนตร เนตร
ขอฉันเป็นคนอุ่น
ผมรักคุณมากนะเนตร เนตร
ของเธอ
เนตร เนตรผมขอร้องอะเนตร
ทุกเส้นทาง
ผมรักคุณมากนะเนตร
จากนี้จะมีเพื่อนเดิน ปล่อยฉัน ได้รักและห่วงใย ความรักไม่ขออะไรมากมาย แค่ได้ดูแล คนที่รักเท่านั้น ให้โอกาสฉัน ได้ทำเพื่อเธอ อยากเป็นที่พักให้เธอนั้นได้มาซบไหล จะแบ่งปันเรื่องราวที่เจอ ไม่ให้เธอเหน็บหนาวในใจ ขอฉันเป็นคนอุ่น ของเธอ
อ้าวชน เรา จัดกระเป๋าจะไปไหนอะลูก เราเพิ่งหายไม่ใช่เหรอลูก
ผมจะไปประจำที่เกาะครับ
เอ้ย
เฮ้ย
นี่
ไปทำไมอะ
ลูก ทำไมมันถึงได้ปุ๊บปั๊บแบบนี้ล่ะ
ผมแค่เบื่อกรุงเทพอะฮะ
แต่ชน หน้าเราตอนนี้เหมือนคนอมทุกข์เลยนะ มีอะไรหรือเปล่า บอกพ่อสิ
หืม
ไม่มีครับ
เอาแล้วเรื่องหนูเนตรอะ
อืม
ตกลงกันว่าไง
ผมมันบ้าไปเองคนเดียวครับเขาไม่เคยรักผมเลยไม่เคยเลยครับ
โอ้โหลูกชน โอ้โหลูก
แม่ครับคุณพ่อครับ ผมขอลาแล้วนะครับ
หนูรักษาตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะลูกนะ
ต้องขอบคุณพี่เน่มากเลยนะจ๊ะที่คืนที่ดินหาดนับดาวให้กับพวกเราอ่ะไม่งั้นเราคงไม่ได้กลับบ้าน
พวกเราจะไม่ลืมบุญคุณของพี่เน่เลยละจ้ะ
จ้าไม่เป็นไรหรอกแล้วก็เราทั้งสองคนน่ะต้องช่วยดูแลแล้วก็ช่วยพ่อแม่ทำงานด้วยรู้เปล่า
แล้วเดี๋ยวพวกพี่เนี่ยจะไปดูผลงาน
ใช่ใช่ถ้าผลงานไม่ดีนะต้องให้พี่เคนทำโทษรู้เปล่า
ได้เลยถ้าผลงานดาวไม่ดีเนี่ยนะดาวจะให้พี่เคนเนี่ยหอมแก้มเลย
นะ โอ๊ย
เออว่าแต่นี่พี่ชนไปไหนคะตั้งแต่ช่วยเดือนกับดาวออกมาก็ไม่เห็นเลยอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
ร้ายเหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร แต่ลึกๆเธอนั้นช่างบอบบาง เมื่อฉัน ได้บังเอิญเห็นต่าง ภาพที่ใครๆไม่มีทางได้เจอ เห็นเธอเจ็บ ไม่เคยไม่เจ็บพร้อมเธอ อยากจะขอ ซับน้ำตาที่ไหล ก่อนมัน จะไหลลงไป
ทำให้มันดูเป็นเหมือนอุบัติเหตุมากที่สุด
ที่ใจ
แทนทิพย์จะแก้แค้นให้เอง
เพราะฉันมั่นใจ